แล้วก็จะมีออกไปที่ระเบียงนะฮะจะเป็นห้องแต่ว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับอาจารย์ม้าพาเพลินวันนี้อาจารย์ม้าจะพามาที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับที่โอ้ ทิวทัศน์รับรองว่าท่านได้ชมแล้วจะประทับใจมากสวยมากครับ เราจะมาดื่มด่ำกาแฟนะ วิวริมทะเลมองแล้ว กาแฟอร่อยขึ้นเยอะเลยครับนี่ครับร้านกาแฟ ใน ฐานทัพเรือสัตหีบนะครับอยู่ในฐานเรือนะครับ นี่นะครับ เราจะไปชมบรรยากาศกันแล้วก็ไปดูที่ว่ากาแฟนะฮะจะอร่อยแค่ไหน เข้าไปข้างในนะครับ
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere.
นี่นะฮะบรรยากาศที่อยู่ในร้านนะฮะ ก็จะมีลูกค้ามา ดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟและบรรยากาศ
Cupid shoot me there. And when the world is burning all around,
อันนี้เป็นบริเวณชั้นบนชั้น2นะฮะ ก็จะเป็นห้องแต่ว่าสามารถเป็นหมู่คณะได้นะครับ
shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, laughing till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Happy, happy, see if you can catch me. I'm spinning through the air. Laughing wild, just like a child, and knowing we don't care. And when the storm is raging all around I'm the one who's dancing in the rain. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, laughing till my
ก็มีออกไปที่ระเบียงนะฮะเป็นชั้น2นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับบริเวณ ทิวทัศน์ที่เรายืนตรงระเบียงตรงนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะฮะสวยมากท่านผู้ชมครับ นี่นะทิวทัศน์ที่สุดยอดเลยนะ เรากาแฟไปแล้วก็ เป็นยังไงบ้างครับผู้ชม ร้านกาแฟวิวปังปัง นะครับ ก่อนจากไปวันนี้อาจารย์ม้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ม้าได้หาคลิปที่มีความเพลิดเพลินมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับ วันนี้อาจารย์ม้าลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Love until my heart is breaking. Look at all the good things we